ลุคหรูหราช่วงล่างแน่น ขับดีเกินราคาแถมยังประหยัดเชื้อเพลิงด้วยต้องนี่เลยครับ Benz E สามร้อย E AVANTGARDE ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ มาเริ่มชมจากภายนอกกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ ภายนอกนะครับ เป็นรุ่น AVANTGARDE นะครับ ก็จะเป็นชุด part เรียบๆนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์ครบนะครับ ไฟหน้าสามารถปรับไฟสูงอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ ล้อแม็กที่ให้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ อันนี้เป็นยางมิชลิน สี่ วงเลยนะครับ ปี ยี่สิบสอง ดอกเต็มใช้ยาวๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ จะมีเซ็นเซอร์นะครับ ด้านท้ายนะครับ ฝาท้ายเป็นแบบเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็สามารถวางของเก็บได้นะครับ และตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับชาร์จไฟนะครับ อ่า เป็น plug-in hybrid นะครับ สามารถชาร์จไฟได้สำหรับภายในคันนี้นะครับ เปิดมาก็บอกเลยว่าต้องว้าวแน่นอนนะครับ เพราะภายในเป็นโทนสีน้ำตาลที่สภาพใหม่มาก ช่วยทำให้รถดูหรูขึ้นอีกนะครับ คันนี้นะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ มี memory สามจุด และฝั่งคนขับเนี่ยสามารถปรับฝั่งซ้ายให้ด้วยนะครับ ก็คือเรากดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะปรับด้านคนนั่งได้เลย พวงมาลัยดีไซน์แบบสามก้าน มี multifunction ทั้งหมด สอง ฝั่งนะครับ เราสามารถปรับจอได้ และมี paddle shift สำหรับเล่นเกียร์ด้วยนะครับ และตัวนี้เป็นเกียร์ เก้า จี Tronic แล้วนะครับ คันเกียร์จะอยู่ตรงด้านข้างนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับขนาดใหญ่ให้มา สิบสองจุดสาม นิ้วถึง สอง จอด้วยกันนะครับ ก็คือจอตรงกลาง และก็จอเรือนไมล์ตรงนี้นะครับ และพิเศษของตัวนี้ก็คือเรือนไมล์เนี่ยสามารถเปลี่ยนธีมได้ทั้งหมด สาม ธีมด้วยกันนะครับ เราสามารถปรับโหมดการขี่ได้ถึง สี่ โหมดด้วยกัน ตรงกลางอันนี้จะเป็นระบบ Commander นะครับ มีปุ่มปรับโหมดการขับขี่ด้วย แล้วก็ควบคุมต่างๆเนี่ยสามารถอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แอร์เป็น Dual Zone ปรับแยกซ้ายขวาอิสระ และก็คันนี้นะครับความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือไฟ Ambient Light ก็คือไฟสร้างบรรยากาศเนี่ยครับสามารถเปลี่ยนได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีด้วยกันเลยนะครับ มาที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ ก็บอกเลยว่า Benz E-Class เนี่ยเขาทำมาเพื่อเน้นสำหรับนั่งสบายอยู่แล้วนะครับ บอกเลยว่ากว้างขวางนั่งสบายสุดๆนะครับ และมีช่องแอร์และที่เท้าแขนพร้อมที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าเดินทางไกลก็สบายแน่นอนนะครับ และคันนี้นะครับช่วงล่างนะครับได้แก้ไขจาก gen เดิมก็คือว่าจากของเดิมเนี่ยจะเป็นถุงลม ตัวนี้ก็ได้ตัดปัญหาออกตรงนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นระบบ coil spring เรียบร้อยหมดแล้ว เราก็จะตัดปัญหาในเรื่องถุงลมที่เป็นข้อเสียของรุ่นก่อนๆได้นะครับ แต่ความนิ่มยังคงใกล้เคียงเดิมแน่นอนสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ เทอร์โบจับคู่กับระบบไฟฟ้าไฮบริดที่ให้แรงม้ารวมถึง สามร้อยยี่สิบ แรงม้าด้วยกันนะครับ พร้อมกับถ่ายทอดกำลังมาด้วยเกียร์ เก้า จี Tronic นะครับ บอกเลยว่าขับสนุกแน่นอน คันนี้นะครับ ผมรับประกันตัวถังในสัญญาซื้อขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ คันนี้ราคาที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท เค ดี ดี ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ หรือ inbox นะครับ หรือกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ เรายินดีดูแลเต็มที่ครับ